อ่ะเรามาดู <coughs> ข้อ สิบสาม นะครับ เปลี่ยนแนวมาเป็นตรีโกณกันบ้าง อ่ะใหม่แล้วนะครับเขาบอกว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้กอไก่ cos ห้าพายส่วนสิบสอง ไซน์ พายส่วนสิบสองนะครับ เท่ากับสองลบ root สามส่วนสี่ ข้อขอไข่ cos พายส่วนห้าเท่ากับ root ห้าบวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ โดยที่กำหนดให้ไซน์ของพายส่วนสิบเนี่ยเท่ากับ root ห้าลบหนึ่งแล้วก็ส่วนสี่ก็มาดูว่ากขออะไรถูกอะไรผิดนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเช็คข้อกอไก่ก่อนนะครับ ก็คือ cos คูณกันเนี่ย cos กับไซน์คูณกันเนี่ยได้เท่านี้จริงหรือเปล่า อ่ะ สังเกตว่าตัวตัวส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นส่วนอะไรครับ อ่ะสิบสองส่วนสิบสองใช่มุมมาตรฐานไหม อ่ะไม่ใช่ มุมมาตรฐานมีอะไรมั่ง อ่ะศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบใช่ไหมองศาใช่ไหม ถ้าเป็นเรเดียนก็มีส่วนสองนะ ส่วนสาม ส่วนสี่ แล้วก็ส่วนหกแต่นี้ส่วนสิบสองเนี่ยมันไม่ใช่มุมมาตรฐานเราจะหายังไง อ่ะ นึกดูดีว่าส่วนสิบสองเนี่ยมันสามารถใช้มุม พวกนี้ช่วยได้นะ ก็จะเป็นเอาพายส่วนหกมาช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตร นะครับ จากสูตรตรงนี้ อ่า cos pi เท่ากับบวกลบ root หนึ่งบวก cos สอง pi ส่วนสองนะครับ อ่ะ จริงๆอันสูตรเนี้ยเขาเรียกว่าสูตรมุมครึ่งเท่านะครับ ถ้าไปถ้าไปดูอ่านในหนังสือเรียนเนี่ยเขาจะเขียนแบบนี้นะ cos ของ pi เออเซตาส่วนสองเท่ากับบวกลบ square root หนึ่งบวก cos เซตานะครับ ส่วนสอง นะครับ จริงๆ original ของสูตรเนี้ยคืออันนี้ แต่ว่า พี่ไม่อยากให้น้องเนี่ยไปยึดติดกับ original อย่างเดียวนะครับ ให้น้องสังเกตดูมุมตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ นะ กับอันนี้เนี่ย สังเกตว่ามุมนี้จะเป็นสองเท่าของมุมนี้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยพี่ก็สามารถที่จะดัดแปลงสูตรได้ก็คือ อันนี้เป็นเซตาและให้นี้เป็นสองเซตาซะ โอเคนะ อย่าไปยึดติดกับสูตรที่เราเรียนมากเกินไปหนังสือบางเล่มอาจจะไม่ใช้เซตาก็ได้อาจจะใช้ A ใช้ B ใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราได้สูตรมาแล้วเราก็แทนค่าลงไป พี่ให้เซตาเป็นห้าพายส่วนสิบสอง นะครับ นะก็จะได้ตัวนี้ออกมา cos ของห้าพายส่วนสิบสองนะครับ ก็จะเท่ากับบวกลบ root ของหนึ่งบวก cos สองเซตาไอตัวเนี้ยก็คือสองคูณกับ อ่าก็คือสองคูณกับห้าพายส่วนสอง อ่าห้าพายส่วนสิบสองโอเคนะแล้วก็เอาสองไปตัดเนี่ยก็ได้ห้าพายส่วนหกซึ่ง ค่า cos เนี่ยอ่ะพี่ถามก่อนว่ามันคือเท่าไหร่ อ่ะนะ อ่ะ ค่า cos นะครับเราจะมาหาค่า cos ห้าพายส่วนหกกัน หายังไง ก็ดูที่วงกลมหนึ่งหน่วย นะครับ หกพายส่วนหกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือพายใช่ป่ะนี่คือหกพายส่วนหก เพราะฉะนั้นห้าพายส่วนหกเนี่ยก็คือถอยลงไป ถูกไหมครับอ่าก็คือตรงนี้ ส่วนหกคือมุมกี่องศา อ่าสามสิบองศาเพราะฉะนั้น cos สามสิบก็คือ รูทสามส่วนสองถูกไหม แต่ว่า คอลัมน์ที่สองเป็นลบเพราะงั้นตรงนี้ก็จะต้องเท่ากับลบรูทสาม ส่วนสองโอเคไหม โอเคนะเพราะฉะนั้นหนูก็เอามาแทนค่าต่อ ก็จะได้ตัวนี้ ตัวตัวเล็กนิดนึงอาจจะขออภัยนะเดี๋ยวพี่จะพยายามอ่านให้ อ่าตัวนี้ก็จะเท่ากับบวกลบรูทของหนึ่งลบ ตัวนี้ก็คือรูทสามส่วนสองอันเนี้ยลบลบรูทสามส่วนสองเนี่ยเอามาแทนในนี้นะแล้วก็ส่วนสองจัดรูปคิดเลขอะไรให้เรียบร้อยในก้อนนี้พี่ไม่จัดให้ดูนะ ก็จะตรงนี้ก็จะจัดได้สองลบรูทสามส่วนสี่ แล้วก็ติดบวกลบ square root อันใหญ่ไปด้วยนะครับ ต่อไป เราได้เราได้ cos ห้าพายส่วนสองละเราจะมาหาค่าของ sin พายส่วนสิบสองกันดูเพราะฉะนั้นค่า sin เนี่ยเราก็ใช้สูตรคล้ายๆกัน นะ อ่ะ sin เซตาก็เท่ากับบวกลบ root หนึ่งลบ cos สองเซตาส่วนสองสังเกตว่ามันคล้ายๆกับสูตรข้างบนถูกไหม ถ้าตรงนี้เป็น cos ตรงนี้จะเป็นบวกแต่ว่าถ้าตรงนี้เป็น sin เนี่ยตรงนี้จะเป็นลบโอเคนะ แล้วน้องก็แทนค่าไปตามปกติ อ่ะ ก็ได้ sin พายส่วนสิบสองเท่ากับบวกลบ root หนึ่งลบ cos พายส่วนหกเขียนมาพายส่วนหกก็คือสองเท่าของพายส่วนสิบสองนั่นแหละแล้วก็ส่วนสองทีนี้ cos พายส่วนหกเป็นเท่าไหร่ อ่ะก็มาดูที่วงกลมหนึ่งหน่วย อยู่ quadrant แรกเลยใช่ไหม อ่ะ พายส่วนหกคือมุมกี่องศา สามสิบนะ cos สามสิบก็คือ root สามส่วนสอง โอเคไหมอันนี้คือค่า cos นะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็แทนสามเอ่อแทน root สามส่วนสองลงไปในนี้ นะครับ สังเกตว่าอะไรสังเกตว่าเท่าข้างบนไหม เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นสองอันนี้เท่ากันเนี่ย cos ห้าพายส่วนสองเท่ากับ sin พายส่วนสิบสองเพราะนั้นเนี่ยเรามาคูณกันนะ มันก็คือการเอาตัวมันมายกกำลังสอง บวกลบ root ข้างนอกก็หายไป นะครับก็จะเหลือ สอง ลบ root สามแล้วก็ส่วนสี่โอเคนะ เพราะข้อกอถูกไหม อ่าข้อกออ่าเห็นชัดเลยว่าถูก โอเคนะ ทีนี้มาดูข้อขอไข่กันมั่ง นะ มาดูข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า cos พายส่วนห้าใช่ไหม อ่ะแต่เขาให้ ให้พายส่วนสิบมา ถูกไหมครับ อ่ะ แล้วก็มาลองนึกในใจก่อนว่าสูตรอะไรหนอจะ สามารถใช้กับข้อนี้ได้ อ่ะ ก็คือ ก็จะได้ตรงนี้มาถูกไหมอ่ะ พี่ให้ใช้สูตร cos สองเซตาเท่ากับหนึ่งลบสองไซน์กำลังสองเซตานะครับ เออคือน้องต้องแม่นสูตรตรีโกณนิดนึงนะ มันเป็นอะไรที่ ต้องจำให้ได้นะ สูตรตรีโกณอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็แทนไปเซตาของเราพี่แทนเป็นพายส่วนสิบเพราะว่าพี่ไปใส่ในพายส่วนสิบพี่จะได้หาค่าได้ถูกไหมเพราะเขาบอกค่ามา เท่ากับหนึ่งลบสองไซน์เซไซน์เซตาคือ อ่าพายส่วนสิบแล้วก็ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมแล้วจากนั้นน้องก็ตัดตรงนี้เป็น พาย cos พายส่วนห้านะ แล้วน้องก็แทนค่าตรงนี้เพื่อหาค่าต่อไป อ่ะ ก็จะได้ cos พายส่วนห้าเท่ากับหนึ่งลบ อ่า root ห้าลบหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะจัดรูปให้มันนิดนึงอ่ะพี่จัดให้ดูนิดนึงนะครับ ก็เป็นหนึ่งลบสองคูณกับตรงนี้เนี่ยทำยังไง ก็เอากำลังสองเนี่ยกระจายเข้าไปในผลหาร อย่ากระจายเข้าไปใน root ห้ากับหนึ่งนะ ต้องกระจายแค่ผลหารอ่ะก็คืออ่ะ กระจายเข้าไปตรงนี้ก็จะได้เป็นนี่กำลังสองแล้วนี่ก็กำลังสองโอเคนะ แต่แต่ห้ามห้าม ห้ามกระจายอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ ต้องกระจายในผลคูณเท่านั้น ผลคูณกับผลหารเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นแล้วตรงนี้ติดกำลังสองทำยังไงล่ะ น้องก็กระจายสูตรตามกำลังสองสมบูรณ์ก็ หน้ากำลังสองใช่ไหมก็ได้ห้า ลบกับสองหน้าหลังก็คือสองรูทห้าบวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งข้างล่างสี่ยกกำลังสองก็ได้ สิบหก โอเคนะ ไปคิดเลขกันต่อเอง เพราะงั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือรูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่เป็นยังไงครับ อ่ะ อ่ะ เช็คดูซิว่าถูกไหม รูทห้าบวกหนึ่งส่วนสี่อ่า ถูกนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ถูกทั้งกอและขอนะ